เป็นยังไงบ้าง หมอมาเยี่ยม หมอคิดว่าคนไข้ควรได้รับการทำกายภาพบำบัดนะคะ เผื่อจะช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
โหหมอ โรคนี้เขาไม่หายกันไหมอะ ลูกข้างบ้านลูก3 ปีแล้วนอนเป็นผักเป็นปลาอีก ผมว่ามันเสียเวลาน่ะ
หมอว่าเคสนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะติดตามเคสดูอีกทีนึงนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ฝากพี่จุ๋มด้วยนะคะ
ได้
นี่เชลซีนี่ อะไรไม่ได้ดูดีเมื่อคืนนี่นะ
ได้ข่าวว่ามะไม่สบายอ่ะวันก่อนนี้
นอนอยู่นี่
อย่าไปเลยอ่ะโรงพยาบาลนะ
เออ
ไปแล้วไม่หายอ่ะเห็นเนี่ยคนที่บ้านวันก่อนเนี่ยเขาไปหาหมอบ้านแถวนี้ไปกลับมาเดินดีเลย ลองไปดูนะ
หมอมาเยี่ยมหมอยากค่ะ
หมอผมจะไปทำงานหมอกลับไปก่อนนะ
เอากล้วยมาฝากจากตลาด
ขอบคุณมาก
ซัน ยังโกรธแม่อีกเหรอ เรื่องที่เราไม่ได้ไปเรียน
ผมทำยังไงอ่ะพี่ ผมไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย
กินน้ำก่อนลูกไหวไหม
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะลูกแม่เชื่อว่าลูกทำได้
ครับแม่ Yes มาผมทำได้แล้วครับ ผมทำได้แล้วครับ
ดีใจด้วยลูกดีใจ
ผมได้ทุนมาเรียนต่อต่างประเทศแล้วครับ
ดีใจด้วยครับเก่งจังเลย
มา มาเป็นไรครับ มาใครก็ได้ครับช่วยด้วยครับมาตื่นสิมา มา สวัสดีครับ
คุณไม่ได้คอนเฟิร์มสิทธิ์อะค่ะ ทางคุณขอระงับ
เดี๋ยวครับพี่ ฮัลโหล เป็นเพราะแม่ไง ผมก็เลยไม่ได้ทุนเนี่ยโถ่เว้ย
เอาอย่างนี้ไหม เรามาลองอีกสักตั้งหนึ่งพี่เชื่อนะ ว่าแม่ซันน่ะจะดีขึ้น
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเข็นคนไข้มาไว้ตรงนี้เลยนะคะ เอางี้ไหมคะ พอดีว่าโรงพยาบาลเทพานะคะ มีศูนย์สร้างสุขภาพม่วงนะคะ เปิดให้บริการทางกายภาพบำบัดเหมือนกับโรงพยาบาลเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อครับใช่ครับ
เดี๋ยวพี่อสมช่วยเข็นหน่อยนะคะ เรามาสู้ไปด้วยกันนะมะ
หมอส่งมาทำกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาลเทพาเขาถามว่าอยู่ที่ไหนบอกว่าอยู่ท่าม่วงก็ว่าไม่ต้องมาที่นี่ก็ได้ไปที่ท่าม่วงแต่ว่าไม่รู้นะว่าอยู่ที่ไหนแล้วเขาก็แนะนำที่ ศูนย์กายภาพที่นี่ ที่ท่าม่วงหลังจากนั้นก็วันถัดมาก็มาที่นี่เลยวันแรกเหรอยกมือไม่ได้เลย แค่จะยกมือจะยกเท้าอะไรทำอะไรไม่ได้หมดเลยก็หมอช่วยยกแบบนี้ สอนวิธีการยกว่าให้ยกมือยังไงยกเท้ายังไง ก็กลับไปบ้านก็หัดมา วัน อาทิตย์ละ2 วันเกือบจะ3 เดือนแล้วแหละตอนนี้ก็ เดินได้ไม่ค่อยใช้ไม่ใช้ไม้เท้าเลยแหละ เข้าห้องน้ำอะไรก็ได้หมดแล้ว ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วใส่เสื้อใส่อะไรก็ไม่ต้องมีคนช่วยแล้ว ก็ดีใจอะไร ได้ทำอะไรได้บ้างไม่ต้องขอช่วยคนอื่นอยู่ลำบากคนอื่น อยากขอบคุณ ที่ช่วยสอนเริ่มทีละนิดทีละนิดจนให้เดินขอบคุณทุกคนเนี่ยที่ร่วมกันสร้างที่นี่ให้เป็นศูนย์ ช่วยให้คน ที่เจ็บ แล้วก็ขอขอบคุณหมอที่ช่วยรักษาให้หาย